สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม 13 จะมานำเสนอสารกัมมันตรังสีกับงานฟิสิกส์ที่เกี่ยวข้องกับงานวิศวกรรมการแพทย์ ซึ่งจะกล่าวถึงโคบอลต์ 60 โคบอลต์ 60 โคบอลต์ 60 เป็นพลังงานนิวเคลียร์ประเภทไอโซโทปกัมมันตรังสี ซึ่งเกิดจากการสลายตัวของสารกัมมันตรังสี ซึ่งมีคุณสมบัติในการสลายตัวโดยการปลดปล่อยรังสี หรืออนุภาคต่างๆ ออกมาจากนิวเคลียร์ เช่น รังสีแกมมา รังสีเอ็กซ์ รังสีเอ็กซ์เรย์ อนุภาคแอลฟา อนุภาคบีตา อนุภาคนิวตรอน และอนุภาคโปรตอน เราใช้ประโยชน์ของพลังงานนิวเคลียร์จากรังสีแกมมาที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากนิวเคลียร์ของไอโซโทปโคบอลต์ 60 ในการรักษาด้านการแพทย์
หลักการทางฟิสิกส์ ตามหลักของฟิสิกส์นิวเคลียร์ สมการของการเกิดโคบอลต์ 60 คือ โคบอลต์ 59 รวมกับ 1 นิวตรอน ซึ่งจะทำให้เกิดโคบอลต์ 60 และรังสีแกมมาฉับพลัน โดยโคบอลต์ 60 เป็นไอโซโทปกัมมันตรังสีของโคบอลต์ 59 โดยมีน้ำหนักอะตอมเท่ากับ 60 ซึ่งไม่มีปรากฏในธรรมชาติ แต่ผลิตขึ้นได้โดยการนำนิวไคลด์ที่เสถียร คือโคบอลต์ 59 ไปอาบนิวตรอนในเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์
ในเครื่องปฏิกรณ์ที่ใช้ผลิตไฟฟ้าแบบแคนดู โคบอลต์ 59 จะถูกเปลี่ยนให้เป็นโคบอลต์ 60 เพื่อจะผลิตโคบอลต์ 60 ได้มีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยกับแท่งควบคุมแอดจัสเตอร์โรส ซึ่งปกติทำด้วยเหล็กปลอดสนิม โดยมีการเปลี่ยนแปลงไปใช้แท่งที่บรรจุด้วยโคบอลต์ 59 โดยแอดจัสเตอร์โรสเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบควบคุมการทำงานของเครื่องปฏิกรณ์ให้อยู่ในสภาวะวิกฤตตลอดเวลา เพื่อที่จะทำให้แท่งเหล่านี้ถูกดึงเข้าและดึงออกจากแกนเครื่องปฏิกรณ์โดยอัตโนมัติ โคบอลต์ 59 ที่ถูกบรรจุอยู่ภายในแท่งเหล็กปลอดสนิมนั้นทำหน้าที่ดูดกลืนนิวตรอน เพราะจากสมการนิวเคลียร์ โคบอลต์ 59 นั้นจะเปลี่ยนไปเป็นสารกัมมันตรังสีโคบอลต์ 60 ได้ก็ต่อเมื่อทำปฏิกิริยากับนิวตรอน จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมต้องเปลี่ยนแอดจัสเตอร์โรส ซึ่งปกติทำด้วยเหล็กปลอดสนิมเป็นโคบอลต์ 59 คือทำให้โคบอลต์ 59 ได้รับนิวตรอน เมื่อได้รับได้ที่แล้วก็จะทำการเคลื่อนย้ายออกจากแกนปฏิกรณ์นิวเคลียร์เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป ตามปกติในเชิงพาณิชย์จะใช้เวลาประมาณ 1 ปี ในการเปลี่ยนโคบอลต์ 59 ให้เป็นโคบอลต์ 60 ดังนั้นโคบอลต์ 60 ไม่ใช่กากกัมมันตรังสีจากโรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ และไม่ใช่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากปฏิกิริยาฟิวชัน แต่โคบอลต์ 60 คือไอโซโทปที่ผลิตโดยความจงใจของมนุษย์
หลักการทางฟิสิกส์ โคบอลต์ 60 ที่เกิดจะเป็นไอโซโทปกัมมันตรังสี มีครึ่งชีวิต 5.26 ปี และสลายตัวโดยการปลดปล่อยรังสี หรืออนุภาคต่างๆ ออกมาจากนิวเคลียสของอะตอมธาตุที่เป็นไอโซโทปรังสี หรือที่เราเรียกกันว่าสารกัมมันตรังสี ซึ่งสลายตัวไปเป็นนิกเกิล 60 โดยการปลดปล่อยอนุภาคเบต้าพลังงาน 0.318 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ และรังสีแกมมาพลังงาน 1.33 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ และ 1.17 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ซึ่งเราสามารถใช้ประโยชน์จากรังสีแกมมานี้ได้ในทางการแพทย์
การประยุกต์เกี่ยวกับวิศวกรรมการแพทย์ 1. คิดค้นและสร้างอุปกรณ์การแพทย์ที่ใช้ในการฉายรังสีโคบอลต์ 60 เพื่อรักษาโรคมะเร็งและเนื้องอก 2. คิดค้นระบบนำส่งยา การพัฒนาโพลิเมอร์เพื่อใช้บรรจุรังสีโคบอลต์ 60 ลงในภาชนะที่คิดค้นและนำส่งได้ถูกต้องตามมาตรฐาน 3. คิดค้นระบบและเครื่องจักรที่ใช้โคบอลต์ 60 ในการฆ่าเชื้อผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง ปลอดจากเชื้อจุลินทรีย์ และทำให้ผลิตภัณฑ์ยาและเครื่องสำอางบางชนิดมีความสะอาดถูกหลักอนามัย
ซึ่งการที่จะทำให้จุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนอยู่ในผลิตภัณฑ์นั้นตาย หรือไม่สามารถขยายพันธุ์ได้นั้นจำเป็นมาก โดยเฉพาะในการผลิตเข็มและกระบอกฉีดยา ที่ใช้ฉีดสารละลายเข้าเส้นเลือด ท่อพลาสติก หรือสายสวนที่เข้าไปสัมผัสเนื้อเยื่อภายในร่างกาย การใช้รังสีแกมมามาจากไอโซโทปโคบอลต์ 60 หรือรังสีอิเล็กตรอนพลังงานสูง เป็นตัวกลางในกระบวนการการปลอดเชื้อที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าวิธีการใช้ก๊าซ หรือการอบด้วยความร้อน เพราะสามารถใช้กับผลิตภัณฑ์หลายชนิด โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่ไม่ทนความร้อน มีรูปร่างสลับซับซ้อน หรืออยู่ภายในบรรจุภัณฑ์ขั้นสุดท้ายก่อนจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว วิธีนี้จะช่วยป้องกันการปนเปื้อนที่เกิดจากการบรรจุหีบห่อ และมีความปลอดภัยต่อผู้ปฏิบัติงาน